สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 9 มิถุนายน 2564 นะครับ ผมอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็ตอนนี้ที่นี่เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนนะครับ ของกรุงเทพนะครับ ใครที่ลงทะเบียน ฉีดของหมอพร้อม หรือแม้จะเป็นของค่ายโทรศัพท์มือถือ หรือของกรุงกทมนะครับ เราร่วมใจอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะมาฉีดที่นี่ได้นะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ โอ้ ค่อนข้างใหญ่โตมโหฬารนะครับ ไม่แน่ใจว่าผมจอดอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้เป็น ด้านใต้เนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของที่เป็น รถไฟนะครับ รถไฟนะครับ ด้านบนเนี่ยครับ เป็น ที่ที่รถไฟจะออกมาจากชานชาลาเลยครับ ใหญ่โตมากนะครับ มี3ชั้นเลยนะครับ จริงๆชั้นใต้ดินก็น่าจะมีรถไฟอีกมั้งนะครับ ไม่แน่ใจ นะครับ ใหญ่มาก อลังการมาก นะครับ ตรงนี้ จุดที่ผม อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ น่าจะเป็นของ True 5G นะครับ คือฝั่งนี้ นะครับ ของ True นะครับ เนี่ยครับ ด้านนี้นะครับ ที่ผมเห็นข้างในก็คือ น่าจะเป็นของ True นะครับ เดี๋ยวเราเดิน ดูนะครับ ผมมันมีที่จอดรถใต้ดินด้วยนะครับ เดี๋ยวขอลงไปดูที่จอดรถดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าเขาเปิดให้บริการหรือยัง ชั้นใต้ดินนะครับ โอ้โห มีชั้นใต้ดินด้วย จริงๆที่จอดรถค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเปิดให้บริการยัง นะครับ เนี่ยครับ โอ้โห นะครับ เดี๋ยวเราเดินจากชั้นใต้ดินลองขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งดู นะครับ อ๋อ นี่จะมีทางเข้าอาคารด้วยนะครับ ตรงนี้น่าจะยังไม่เปิดให้เข้าใช้นะครับ แต่ก็อาจต้องมีคนที่รู้ สามารถเอารถลงมาได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปทางนี้ ไม่รู้ว่าขึ้นได้หรือยัง ขึ้นได้ นะครับ โอเค อ๋อ นี่ครับ ออกมาทางนี้แล้ว ตรงนี้เป็นประตูที่4 อ๋อ อันนี้ของเครือข่าย True True 5G เดี๋ยวเราลองเดิน ไปหาเครือข่ายของ AIS นะครับ ประตู 4 คือเครือข่าย True ตอนนี้ ถ้าเป็นประตู 3 นี่นะครับ เป็นเครือข่ายของ DTAC นะครับ นี่คือ ผู้ที่ลงทะเบียนผ่าน DTAC นะครับ ประตู 2 น่าจะเป็นของ AIS นะครับเดี๋ยวมาดูใช่จริงๆด้วยนะครับ ประตู 2 เป็นของ AIS นะครับ นะครับอ๋อนี่ครับ ประตู 2 เป็น AIS 5G นะครับ ใครที่ลงทะเบียน AIS ก็ให้มาที่ประตู 2 นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเข้าไปก่อน